สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าในวันเนี้ยวันที่สองมิถุนายนเนี่ย จะเป็นวันที่ ดาวศุกร์ย้าย แล้วก็จะมีวันที่สามอีกที่เป็นวันที่ดาวพุธย้ายเหมือนกัน แล้วก็วันที่หกมิถุนาดาวอังคารก็ย้ายเหมือนกัน ย้ายเหมือนกันในอาทิตย์นี้ อันนี้ก็คือเป็นของชาวราศีมิถุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าดาวสามดวงเนี่ยย้ายจะมีจะย้ายแล้วจะมีอะไรกันบ้าง เรามาดูที่ดาวศุกร์กันนะ ดาวศุกร์อ่ะวันที่สองมิถุนายนเนี่ยจะย้ายจากราศี มีนไปอยู่ที่ราศีเมษ ทีนี้ไปอยู่ที่ราศีเมษปุ๊บเนี่ย ดาวศุกร์คุณได้ตำแหน่งประเกษตร ประเกษตรแสดงว่าดาวศุกร์เนี้ยอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์ละ ก็จะเป็นเรื่องอะไร ของคุณเป็นเรื่องของปุตตะอยู่ในเรือนราภะ อยู่จนถึงที่สองกรกฎาคมนะสองพันห้าร้อยสิบแปด เราก็มาดูว่าปุตตะราภะเนี่ย คืออะไร เขาบอกว่าบุตรคุณน่ะจะนำพาโชคลาภความสำเร็จมาให้คุณ ให้ยังไงล่ะ อาจจะให้อยู่ที่ ให้แต่ว่าอาจจะเป็นลักษณะว่าพอประมาณ อย่างเช่น เราก็ต้องรู้ว่า บุตรคุณน่ะ ณ เวลานั้น เขาอะทำอะไรไหม เออ เขา มีรายได้พิเศษอะไรไหม ถ้าเขามีรายได้พิเศษปุ๊บเนี่ย เขาอาจจะให้คุณ พอประมาณ คือเขาอาจจะได้มาสัก สองพัน สามพัน เขาอาจจะคุณส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้ให้หมด เพราะว่ามีความเป็นประเกษตรใช่ไหมคะ หรือบุตรคุณน่ะจะมีความรู้โดดเด่น ด้านใดด้านหนึ่งเกิดขึ้น อย่างนี้ก็มองว่าบุตรคุณเองอาจจะมีความรู้ด้านใดด้านหนึ่งเนี่ย ก็ต้องดูว่าบุตรคุณเนี่ย เขาเอ่อทำงานอาชีพอะไรนะ หรือเขาเป็นคนที่ ออกแบบ พวก ผลิตภัณฑ์ ของสวยงามไหม หรือจิวเวลรี่ไหมอะไรเงี้ย หรือ ค้าขายของสวยของงามเงี้ย ทีเนี้ยถ้าอยู่ตำแหน่งเนี้ยนายคิดว่ามันอาจจะเป็นการเรื่องของเขาอาจจะค้าขายอะไรก็ได้พอประมาณ แต่ทีนี้พอประมาณเนี่ยก็ต้องดูว่า เออเขาเรียกว่าการค้าขาย หรือ ธุรกิจเขาเองเนี่ยอยู่ที่จำนวนเงินเท่าไหร่ เห็นไหมมันต้องมีตรงนั้นดูไปด้วยนะคะอ่ะหรือ บุตรคุณน่ะบางคนน่ะ เป็นอาชีพเป็นหมอศัลยกรรมอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดได้นะคะ เพราะเป็นการแก้ไขปัญหาความสวยความงามให้คนอื่นเขาเห็นไหม มันก็มองก็ถือเป็นเรื่องดีเห็นไหมก็อาจจะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเยอะมาแก้ไขศัลยกรรมต่างๆก็ได้ค่ะ คือต้องมองหลายๆมุมเนาะ หรือบุตรคนเองเนี่ย จะเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ หรือตัวคุณก็ได้ค่ะ จะได้ เป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ หรือคนทั่วไป ถ้าอย่างเงี้ยถือว่าไม่ถือว่าเสียนะ ถ้าโดยทั่วไปแล้วคุณเป็นคนที่เพราะเป็นประเกษตรเนี่ย เขาอาจจะเมตตาคุณก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมองว่าบางคนนะ ถ้าคุณทำงานที่การเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาอยู่แล้วเนี่ย เออ คุณก็อาจจะได้มีผู้หลักผู้ใหญ่ ชื่นชมคุณไงก็ได้เหมือนกันเนาะ ก็ชื่นชมยังไงมันก็ต้องไปดูตามสถานการณ์ของแต่ละคนอีกนะ หรือบุคคลบุตรบุตรคุณเอง หรือตัวคุณก็ได้ จะได้รับ ได้ยศถาบรรดาศักดิ์ ทีนี้ยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยมันก็ต้องอาจจะต้องดูว่าระยะเวลาในการทำงานเราทำงานที่เป็นในเรื่องของเอ่อ มี ตำแหน่งอะไรไหมเกี่ยวกับพวกชั้นยศเนี่ยก็ต้องตรงนั้นด้วยนะคะก็ต้องดูนะ หรือ บุตรคุณน่ะ หรือตัวคุณเองก็ได้ค่ะเพราะว่าถ้าบางคนไม่มีบุตรเนาะไม่มีบุตรบริวารเนี่ย อาจจะไม่สบายก็ได้เพราะมีความเป็นประเกษตรทีนี้ถ้าไม่สบายเนี่ยนะคิดว่า ยังรักษาหายเองได้ อาจจะไม่ต้องไป พึ่งก็ได้ หาหมอเท่าไหร่หายาทานเองกันก็อาจจะหายก็ได้เหมือนกันอย่างเช่นช่วงนี้คือมันเป็นเรื่องของโควิดใช่ไหมเออโควิดกลับมาอีก เออก็ต้องระมัดระวังนิดนึงและอีกอย่างเรื่องของตอนนี้ก็มีเรื่องเรื่องอะไรอ่ะ เออ โรค เรียก เอช ไอ วี ที่เป็นซิฟิลิสที่ตอนนี้กำลังเป็นข่าวอยู่อันเนี้ยก็ต้องดูว่า บุตรแต่ละคนบริวารของแต่ละคน เป็นแบบไหนและจะเป็นมากเป็นน้อยก็อยู่ที่พื้นเดิมของแต่ละคนว่าดาวศุกร์คุณเนี่ยมีความโดดเด่นไหมเออเพราะว่าตอนนี้ดาวจรเนี่ยเป็นประถ้าในพื้นดวงคุณน่ะสมมุตินะคะ ดาวศุกร์คุณเนี่ย อ่าได้ตำแหน่งที่เสีย อันเนี้ยคิดว่าถ้าเป็นอะไรเนี่ย ก็อาจจะเป็นเยอะหน่อยแต่ยังรักษาหายได้นะอันนี้ต้องดูดีๆนะของแต่ละคนหรือถ้าคุณดาวศุกร์คุณเกษตรอ่าอย่างเงี้ย อาจจะทานยาเอง หรือบุตรหลานคุณเนี่ยทานยา เองประมาณ สองสาม วันก็อาจจะหายได้เหมือนกันอันนี้ต้องดูที่สถานการณ์ของแต่ละคนด้วยนะเพราะว่าอย่าลืมนะบุตรบริวารคุณเองเนี่ยอายุมันหลากหลายรวมถึงคนที่ไม่ได้มีบุตรบริวารมันก็อาจจะมองว่าเป็นตัวเราเองก็ได้ ดูกันดีๆนะคะ และทีนี้ดาวศุกร์เองเป็นดาวเจริญวินาศวินาศอยู่เรือนรพะเนี่ยมองงี้ว่าคุณจะมีโชคอย่างลับๆไม่เปิดเผยอันนี้คือก็ต้องแล้วแต่คนนะโชคลับๆไม่เปิดเผยเนี่ย หรือความเสียหายคุณอะ จะทำให้เกิดโชคลาภ หรือบางคนน่ะถ้ายิ่งคิดมีลาภเนี่ยก็อาจจะมีอุปสรรค เกิดขึ้นก็ได้ หรือ เอ่อ ทำ หรือคุณจะทำอะไรก็ตามที่จะทำให้เกิดลาภผลของคุณเองเนี่ย ขอให้ทำแบบเงียบๆ อย่าให้คนอื่นรู้ เพราะคนรู้ คนอื่นรับ รับรู้เมื่อไหร่เนี่ย มันเหมือนก็จะมีอุปสรรคทันทีเลย นะคะ อ่ะ ทีนี้อีกมุมนึงเนี่ย ดาวศุกร์เองอ่ะเป็นตัวแทนของเรื่องความรักกับเงินสด นะคิดว่าเนี่ยบางคนอาจจะมีเงินเล็กๆน้อยๆเข้ามา หรือเป็นเงินที่เรียกว่านะ เอ่อ ที่เป็นความลับอะ ที่คุณไม่ไม่สามารถบอกคนอื่นได้เหมือนกัน ถ้าเป็นเรื่องของความรัก อ่ะ คนมีคู่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการน้อยอกน้อยใจเกิดขึ้น เอ่อ หรือการหึงหวงกันเล็กๆน้อยๆต่างๆ หรือคู่ครองคุณไม่สบายก็ได้ ก็แบบที่บอกต้องไปปรับตามสถานการณ์นะคะ ถ้าคนโสด อ่ะ คนโสด อาจจะมีคนเข้ามาคุยกับคุณ ทีนี้คนที่เข้ามาคุยกับคุณเนี่ย เอ่อ ต้องดูดีๆนะคะว่าเป็นคนแบบไหน เพราะอย่าลืมนะดาวศุกร์ดวงนี้มาจากเรือนวินาศของคุณน่ะ ความรัก ในที่ลับ ของคนอื่นก็ต้องระมัดระวัง รวมถึงคนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ย เขาเป็นคนค่อนข้างที่มีโลกส่วนตัวสูง ไม่ค่อยบอกเรื่องราวของเขาเนี่ยให้คุณเองรับรู้ เขาอาจจะปกปิดความ เอ่อ ความลับบางอย่างของเขาก็ได้ เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องของ ก่อนหน้านี้ก็อาจจะปัญหาเรื่องความรัก คือไม่สมหวังเรื่องความรักก็ได้ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่กล้าเปิดเผย ว่า รักคุณจริงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ต้องดูดีๆนะ หรือตัวเขาเนี่ย อาจจะมีเรื่องของสุขภาพไหม อ่ะ ทีนี้ถ้าเรามองอีกเรื่อง อีก อีกมุมนึงเนี่ย อีกมุมนึงเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องของ ถ้าคนที่ไม่พุ่งเป้าในเรื่องความรักแล้ว มันอาจจะเป็นเรื่องของบุตร บางคนอาจจะมีเขาเรียกว่า เอ่อ บุตร ลับๆไหม หรือบริวารลับๆอะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนมันต้องดูที่สถานการณ์แต่ละคนด้วย หรือหุ้นส่วนก็ได้ หุ้นส่วนที่อายุน้อยกว่าคุณ คุณอาจจะเจอ ทีนี้ คุณต้องดูดีๆ เพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมาในรูปแบบนี้เยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้เนาะ ทีนี้เราดูที่ดาวพุธกันบ้าง วันที่ สาม มิถุนายน ดาวพุธคุณน่ะจะย้ายจากราศี พฤษภไปอยู่ที่ราศีมิถุน ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี อยู่จนถึงวันที่ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน เป็นเรื่องอะไร เป็นเรื่องตัวตนของคุณเอง ตนุ กับพันธุกุมรัก ตนุอยู่ในเรือนตนุเอง แสดงว่าคุณน่ะจะเป็นตัวของตัวเอง มีความคิดที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่า สร้าง ความมั่นคงให้เกิดขึ้นกับตัวคุณ แต่ทีนี้ ก็ต้องดูว่าแต่ละคนน่ะจะสร้างกันยังไง หรือก่อนหน้านี้ คุณมีปัญหาอะไรไหม คิดว่าปัญหาคุณเนี่ยน่าจะคลี่คลายไปทางที่ดี รวมถึงสุขภาพร่างกายคุณเองก็จะแข็งแรงขึ้นก็ได้ค่ะ และเป็นดาวพันธุกุมรักเนี่ยก็มองว่าตัวคุณเนี่ยจะเป็นที่พึ่งของคนในครอบครัวด้วยนะ อ่ะ รักบ้าน รักครอบครัว หรือ อาจจะชอบสะสม ของเก่าเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ได้ หรือเป็นคนที่จะรู้จักของกินอร่อย อ่า จะพาคนนู้นคนนี้ไปกินอะไรก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่มีวาจา มีคำพูดที่ทำให้คนในครอบครัวของคุณน่ะเกิดความอบอุ่นเกิดขึ้น อาจจะเป็นที่ปรึกษาของคนในครอบครัวก็ได้นะคะ ก็ต้องดูดีนะ โดยเฉพาะบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่เรียกว่าแม่คุณเนี่ย คุณแม่คุณหรือคนในเนี่ย อาจจะเรียกใช้คุณบ่อย อาจจะค่อนข้างที่จะ ติดคุณบ่อยก็ได้ ก็ต้องดูสถานการณ์แต่ละคนนะ หรือบางคนเนี่ย เอ่อ อย่าอาจจะสามารถที่จะขยับขยายหลักฐานให้มั่นคงเกิดขึ้นได้เหมือนกัน ทีนี้ก็ต้องดูว่าบางคนอาจจะได้บ้าน อยากได้รถ อยากได้ดิน แล้วแต่ละคนก็ว่าไป หรือบางคนได้มรดกก็ได้นะ หรือบางคนสามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากทรัพย์สินที่คุณมีอยู่ได้เหมือนกัน แต่ยังไงก็ต้องไปดูของแต่ละคนว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ ถือว่าอยู่ในจังหวะที่ดีนะ ก็ลองไปดูนะ ว่าจะไปจัดการยังไงอะไรของแต่ละคนเลือกหลักเรื่องของหลักฐานทรัพย์ ทรัพย์สินทรัพย์สมบัติต่างๆเนี่ยไปดูกันค่ะ อ่ะ ทีนี้อยู่ที่ดาวอังคารกันบ้าง ดาวอังคารน่ะวันที่ หก มิถุนายนน่ะจะย้ายจากราศีกรกฎไปอยู่ที่ราศีสิงห์ ทีนี้อยู่ที่ราศีสิงห์เนี่ย ดาวเจ้าเรือนราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์ อังคารอยู่ในอาทิตย์เนี่ย เขาเป็นคู่ปฏิเหตุ คู่อุบัติเหตุ คู่ขัดแย้งอยู่แล้ว อยู่จนถึงที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ประมาณสี่ เกือบ สี่สิบห้า วันนะคะ อ่ะ เราก็มาดูกันว่า ราศีสิงห์ของคุณน่ะ เป็นเรื่องอะไร เป็นดาวคา ดาวอังคารคุณน่ะ เป็นดาวเจ้าเรือนราพะกับเรือนอริอยู่ในศาในสาชะนะ เขาบอกตัวคุณเนี่ยจะให้ลาภ แก่เพื่อนฝูง อาจจะเป็นเรียกว่า เพื่อนฝูงคุณเองให้กับสังคมรอบตัวคุณก็ได้ แนะนำเพื่อนฝูงให้ทำอะไรเกิดความ เกิดประสบความสำเร็จเกิดรับผลแก่เพื่อนคุณเอง หรือตัวคุณเนี่ย จะมีโชคลาภจากการติดต่อสื่อสาร การพบปะสังสรรค์ต่างๆก็ได้ หรือ บางทีอ่ะ ลาภผลเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นในเรื่องของทรัพย์สินหรืออะไรต่างๆนะคะมันอาจจะเป็นเรื่องของความเจริญความสำเร็จ ก็ได้เหมือนกัน หรืออย่างเงี้ยลักษณะเงี้ยถ้าใครมีเขาเอ่อต้องเปิดบ้านรับแขกเขาว่างั้นนะ เอ่อ แล้วก็เอาความขยันเข้าสู้ความขยันความอดทนเข้าสู้เนี่ยมันก็เจอสิ่งดีๆกับตัวเองแต่ทีเนี้ยอยู่ในเรือนคู่อุบัติเหตุคู่ขัดแย้งนะคิดว่าอย่างนี้บางทีเราจะแนะนำอะไรเพื่อนฝูงเราเนี่ย เอ่ออาจไปแนะนำเขาแล้วเนี่ยเขาอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากคุณก็ได้อาจจะไม่เชื่อฟัง ในเรื่องความคิดเห็นของคุณเองอันนี้ไม่ต้องเสียใจนะเราพูดไปเนี่ยถ้าเราแนะนำเพื่อนเราได้แต่เพื่อนเราจะทำไม่ทำอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงเราถือว่าเราทำหน้าที่เพื่อนที่ดีที่สุดแล้วล่ะเราแนะนำหนทางในการหาลาภผลให้เขาอะถ้าเขาปฏิเสธเราไม่เป็นไรเราไม่ต้องไปทะเลาะกัน อันนี้ก็ต้องดูดีๆนะของแต่ละคนนะคะ รวมถึงถ้าคุณจะทำอะไรเองเนี่ย ได้จากการติดต่อสื่อสาร ต่างๆเนี่ย กิจกรรมต่างๆเอ่อถ้าได้มาเนี่ยจะได้พอประมาณนะ พอประมาณคือจะมากน้อยอะไรก็ต้องอยู่ที่ตัวคุณอะไปทำ อะไรยังไงอะ ประมาณเท่าไหร่ มันก็จะแตกต่างกันแล้วนะคะต้องบอกด้วยนะต้องบอกอย่างเงี้ย ทีนี้ดาวอังคารเองเป็นดาวเจ้าเรือนอริอยู่ในสาชะ มองว่าถ้าคุณจะริเริ่มในมุมบวกเนี่ยถ้าคุณจะริเริ่มบุกเบิกทำอะไรสักอย่างเนี่ยให้คุณตั้งใจใช้ความวิสาหะให้เต็มที่ขยันอดทน คุณจะได้ สิ่งที่คุณไปติดต่อสารงานเนี่ย จะเห็นผล เพราะอะไรอ่ะยังอยู่ในเรือนอย่างเงี้ยนะก็มองอย่างว่าบางทีอ่ะ เราอาจจะต้องไปหลายครั้งอาจจะต้องไป ครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามก็ได้บางคนไปแล้วเนี่ยมันอาจการเกิดการท้อแท้ อย่าท้อแท้ ให้ไปเดี๋ยวจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะหรือบางที มันอยู่ในเรือนคู่ขัดแย้งเนี่ยนักมองว่าให้ใจเย็นอย่าใจร้อน ทุกอย่างเนี่ยคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้เหมือนกันแต่ถ้าเรามองในมุมลบบ้าง มุมลบเนี่ย อริ คือปัญหาอุปสรรคโรคภัย คืออะไรล่ะ เรามีศัตรูเก่าไหมเออศัตรูเก่าศัตรูใหม่เองคู่แข่งขันทางการค้าเอง บุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นกับการที่คุณไปติดต่อประสานงานหรือเกิดขึ้นกับใครบ้างล่ะเพราะว่าศาสตร์ช้าเนี่ยมันมีความหมายหลากหลาย เป็นเพื่อนฝูงก็ได้คนรอบตัวสังคมรอบตัวก็ได้ค่ะการติดต่อสารหรือถึงสื่อออนไลน์การคอมเมนต์เองการเดินทางไกลการประสานงานที่บอกเมื่อกี้รวมถึงลูกค้าก็ได้ และรวมถึงการ สังสรรค์ก็ได้เห็นไหม ทีเนี้ยอยู่ในเรือนคู่ขัดแย้งเงี้ย ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไร ขอให้คุณท่องคาถาเลยว่าขยันอดทน ใจเย็น และจงเชื่อมั่นในตัวเองนะคิดว่าทุกอย่าง คุณทำกันได้อะคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้เหมือนกัน แต่คือพูดง่ายๆว่า บางทีอ่ะ บางคนเนี่ยช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนเห็นไหมมันอาจจะมีเนี่ย ทำให้เราไปไม่ทันนัดก็ได้ เวลางั้นน่ะเรานัดใครเนี่ยเราดูสภาพอากาศแล้วว่าเฮ้ยฝนจะตกเราออกก่อนไหม เออเห็นไหม มันมีวิธีไงคะเราก็ต้องออกก่อนเวลาไม่ใช่ว่าเฮ้ยไปแป๊บแค่นี้แป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงก็ถึงไม่ใช่ หน้าฝนน่ะมันมีพวกฝนตกมันทำให้การเดินทางเราชักช้าได้เหมือนกันแม้กระทั่งบางทีไปเงี้ยน้ำท่วมเงี้ย เห็นไหม ทุกอย่างเนี่ยนะคิดว่า ถ้าคุณมีสติกันน่ะคุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้นะ ก็คืออันนี้ก็สำหรับชาวราศีมิถุนนะคะก็วันเจอคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนพบแต่ความดีมีความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ